นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ เรื่องราวของกระต่ายน้อยผู้น่าสงสาร กับหมาป่านิสัยเจ้าเล่ห์นิสัยไม่ดี เราควรหลีกให้ห่างจากคนพาล
หมาป่าตัวหนึ่งกินน้ำอยู่ที่ลำธาร เห็นลูกแกะเดินท่องน้ำมาแต่ไกล คิดจะจับกินเสีย แต่ก่อนที่จะจับกินต้องทำให้ลูกแกะเห็นความชอบธรรมของตนก่อน หมาป่าจึงพูดกับลูกแกะว่า ลูกแกะถือดีอย่างไรมากวนน้ำให้ขุ่น ลูกแกะจึงตอบไปว่า ตนจะไปทำให้น้ำขุ่นได้อย่างไร ในเมื่อหมาป่าอยู่ที่ต้นน้ำ หมาป่าหาเรื่องต่อไปว่า เมื่อปีกลาย ลูกแกะได้ด่าว่าตน ลูกแกะจึงรีบตอบไปว่า ตนจะไปด่าว่าหมาป่าได้อย่างไร ในเมื่อปีกลาย ตนยังไม่ได้เกิดเลย หมาป่ายังไม่ยอมแพ้ หาเรื่องต่อไปว่าถึงแม้ลูกแกะจะไม่ได้ด่าว่าตน แต่พ่อแม่ของลูกแกะได้ด่าว่าตน ดังนั้นลูกแกะต้องรับผิดชอบ ยังไม่ทันสิ้นคำ มันก็ตะครุบลูกแกะกินเป็นอาหาร
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องหมาป่ากับลูกแกะคืออะไร ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ ความบริสุทธิ์ไม่สามารถปกป้องตนจากภัยร้ายอันป่าเถื่อนได้ คนพาลมักหาเรื่องคนอื่น การหลีกเลี่ยงคนพาลจะทำให้เราไม่เดือดร้อน
การบ้านวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 184 ข้อที่ 4 และสามารถศึกษาเนื้อหาได้จากหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรม หน้าที่ 33-35 ค่ะ